พี่ไงเสื้อเขียว โอ้โห พี่บอล
ฤกษ์งามยามดีคลิปแรกที่ปล่อยลง YouTube นะคะ ก็คือคลิปคเณศจตุรถีที่อินเดีย 2023 ค่ะ มาค่ะ ไป Lost in India ด้วยกันนะ แน่นอนค่ะ นิมิตหมายของเราก็ต้องเป็น Mumbai of course และนี่ก็เป็นคเณศจตุรถีครั้งแรกของบอสเลยค่ะ ตื่นเต้นสุดๆ
Airport Link ค่ะ
กลับมาทำ YouTube ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบชีวิตสะดวกสบายและก็ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ สมัยก่อนตอนบอสเปิดช่องครั้งแรกเนาะมันก็จะมีความวุ่นวายเยอะนิดนึง เพราะว่ากว่าจะอัดคลิปเอยไปตัดในคอมเอยก็จะเสียเวลา แต่เดี๋ยวนี้สะดวกมาก กองทัพเดินด้วย subway บินกับการบินไทยค่ะรอบนี้อยู่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็โดนตกซับแล้วค่ะ
เลยค่ะ มาแป๊บเดียวก็คือได้ซื้อของแล้วเรียบร้อยนะคะ
ด้วยความที่ flight ออก6:55แต่ว่าตอนนี้เลื่อนไปเป็นทุ่มครึ่งแล้วจ้า
ฉันต้องดีเลยฉันต้องไปถึงมุมไบช้ากว่าที่คิดนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามุมไบที่ช้ากว่าที่คิดนั้น จะไปถึงเร็วกว่าที่คิดไหม ความ speed นะคะ ความเหยียบเร่งเครื่องของกัปตันการบินไทยจะเป็นยังไงนะคะ delay ไปกี่ครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่เราก็สู้นะสู้ไปด้วยกันบอมเบย์
Welcome you on board a Royal
อันนี้กำลังจะบินแล้วนะคะ
Serve alcohol to passenger under the age of 18
เหงาๆเลยนะฮะนั่งคนเดียว
and those who appear intoxicated.
เอาจริงเครื่องคือไม่มีคนเลย แต่อาหารอินเดียในการบินไทยคือเด็ดมาก ข้าวเหนียวเปียกลำไยคือบอสแบบ recommend เลยค่ะ แป้งจาปาตีเขาก็ทำดีนะคะทุกคน และนี่เลยค่ะ
แกงชีสข้าวขมิ้นและผักโขมค่ะ
ขออนุญาตทึ่งกับการบินไทยเลยค่ะ ทำไมทำอาหารอินเดียละมุนขนาดนี้อร่อยค่ะ ถ้าไม่อยากกินกับแกงอินเดียก็กินแป้งจาปาตีกับแกงเขียวหวานได้ค่ะ ประทับใจพี่แอร์เชอรี่มากๆค่ะ ดูแลบอสอย่างดีเลย และนี่เป็นปานีร์จริง ๆนะคะ ก็คือชีสนั่นเอง ของการบินไทยเขาทำได้ดีนะคะ ไม่คาวไม่เปรี้ยวอร่อยมากค่ะ แต่เวลาบอสไปอินเดียบอสก็จะสั่งแต่เมนูปานีร์ตลอด
ค่ะ
เพราะว่าที่อินเดียส่วนใหญ่เขาจะไม่เก็บวัตถุดิบไว้ค้างคืนค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะนอนเลยค่ะ เพราะว่ากิน Subway ไปละ แต่มันอดใจไม่ได้จริงๆ และอีกอย่างราตรีนี้ยังอีกยาวไกล เพราะว่าเรา delay มาก ส่วนไก่อันนี้ค่ะ พี่แอร์เชอรี่เอามาให้เป็นเมนูอินเดียนั่นแหละ
ทาน
แต่บอสลืมชื่อไปละ พี่แอร์เชอรี่ก็คือเสิร์ฟมาให้แบบร้อนๆเลยค่ะ เลยแบบเอามาชิมสักหน่อย ก็ต้องบอกทุกคนว่าอร่อยมาก เนื้อนุ่มละมุนสุดๆนะคะ
ขออนุญาตให้ข้อมูลทุกคนสักนิดค่ะ
คือด้วยความที่ว่าปกติเวลาบอสมามุมไบบอสก็จะนอนตรงโซน South มุมไบนะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันเดินทางง่ายกินจะเที่ยวเดินทางตรงนั้นก็คือง่ายสะดวกไปหมดทำให้เวลาที่มาถึงสนามบินมุมไบก็ต้องต่อรถเข้าไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
จะ ทำ
แต่ถ้ามาถึงช่วงเย็นๆแบบ peak ๆรถติดก็อาจจะเป็นแบบชั่วโมงครึ่งได้ ปกติบอสจะใช้ Uber นะคะ ถ้านั่งสบายก็ Uber XL ไปเลยค่ะ ชอบที่สุดก็คือ Uber ในมุมไบ เรียกง่ายมากสะดวกสบายสุดๆค่ะ
สะดวก
ส่วนคืนนี้ค่ะ ขณะที่นั่งรถกำลังจะไปโรงแรม คนอินเดียเขาก็เตรียมแห่พระพิฆเนศกันแล้วนะคะ รถก็คือแบบติดหนักขึ้นไปอีก โอ้เที่ยงคืนแล้วค่ะทุกคนยังไม่ถึงไหนเลย แต่ก็โชคดีค่ะ ได้เห็นขบวนแห่พิฆเนศด้วย องค์นี้คือที่สุดสีดำสวยมาก คือคนที่มุมไบเขาตั้งใจปั้นมากๆ แล้วก็ตั้งใจแห่สุดๆ แล้วก็ไม่หลับไม่นอนกันเลยค่ะ
ข้ามถนนแบบ <laughs> ตบรถเราละหนึ่ง
โดยจริงๆแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มแห่กันคืนนี้แหละค่ะ ก็คือเริ่มต้นแต่เที่ยงคืน ว่าจะให้เพื่อนๆดูตามแต่ละตรอกซอกซอยค่ะ ดูเขาจัดถนนสิคะ จัดซุ้มพระพิฆเนศกันแบบโอ้ my god แล้วดูอย่างซุ้มนี้นะคะ เศียรช้างคือแบบอลังการมาก เลยทำให้ได้รู้ว่าพวกนี้นะคะ เขาจะมีแบบทีมนักการเมือง support อยู่ค่ะ เป็น feel แบบนักการเมืองท้องถิ่นให้เงินสนับสนุนสร้างซุ้มอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปประกวดกันด้วย และนี่ค่ะ สถานีรถไฟชาตาปฏิชิวาจีมหาราช สถานีรถไฟที่ใหญ่โตของเมืองมุมไบจ้า ยิ่งช่วงกลางคืนก็จะเปิดไฟสวยงามทั้งคืนเลยนะคะ เอาเป็นว่าราตรีนี้กว่าจะผ่านฝูงชนเข้ามาในเมืองได้ เล่นเอา delay กันไปแบบช่ำๆง่วงนอนมาก
10 โมง 10 โมงแล้ว 10 โมงที่นี่ก็คือประมาณ 11 โมงครึ่งที่ไทยนะคะ เดี๋ยวเราลุกไปก่อนวันนี้ เราไปกินข้าวก่อนตอนเช้า จริงๆมันก็ไม่เช้าแหละ มันก็เป็นบรันช์แล้วล่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เรามาถึงโรงแรมดึกมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่สนามบินค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรวจตม.ละเอียดยิบเลย ฉะนั้นช่วงนี้ใครมามุมไบนะ หรือหลังจากนี้ก็ต้องทำเวลาหน่อยนิดนึงเนาะ เพราะว่าคนค่อนข้างจะละเอียดตรวจตม.ยาวมากๆเลยค่ะ แล้วยิ่งช่วงเทศกาลด้วยก็จะยิ่ง traffic หนักไปหน่อย เมื่อคืนนี้ก็มาถึงโรงแรมประมาณเที่ยงคืน20เที่ยงคืนครึ่งของอินเดียนะคะ ถ้านับก็เป็นเวลาตีสอง เที่ยงคืนครึ่งคือตีสองไปเลยค่ะง่วงมาก ไม่ไหวแล้ว ตอนแรกมีนัดกันกับทางเพื่อนที่อยู่ที่นี่นะคะ ว่าเราจะไปดูซุ้มพระพิฆเนศที่ยิ่งใหญ่กัน แต่ปรากฏว่าไม่ไหวจริงง่วงนอนมากเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เลยตื่นสายเลยนะคะสายโคตรๆเลยนะคะ โอเค เราไปกินบรันช์กัน อาบน้ำก่อนนะอ้าว <laughs>
มาค่ะ มุมไบที่คุณเคยถ่ายจากหน้าโรงแรม แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามนะคะ ต้องบอกว่าเงียบมาก รอบนี้เสียใจมากได้นอนโรงแรมที่ไม่อยากนอน แต่ที่เลือกเพราะว่ามันสะดวกสบายต่อการเดินทางและใช้ชีวิตมากค่ะ
సత్యరూపాయ నమః కపిలార్పుష్పం సమర్పయామి. సేవంతికా పుష్పం సమర్పయామి. సత్యవర్మణే నమః మల్లికా పుష్పం సత్యోదరాయ నమః నవమల్లికా పుష్పం సమర్పయామి.
ต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงข้ามหน้าโรงแรมมีซุ้มพระพิฆเนศค่ะ
సత్యకామాయ నమః మాలతీపత్రం.
และนี่นะคะเป็นพระพิฆเนศที่สวยงามและงดงามมาก องค์ข้างล่างที่จำลองนั้นนะคะ จะเป็นองค์ทำพิธีส่วนองค์ใหญ่ดีเขาจะเอาไปลอยน้ำค่ะ และนี่นะคะ ทุกคนเวลาที่คนอินเดียเขาทำการปูจา ganesh เนี่ยเขาก็จะปูชาผ่านองค์เล็กนะคะ และบอสอยากให้สังเกตตรงนี้ค่ะ คนอินเดียเขาจะไม่ใช้นิ้วชี้นะคะ ในการจิ้มผงต่างๆ แต่เขาจะใช้นิ้วกลางหรือนิ้วนางในการแต้มผงมาเจิมที่หน้าผากแทนนะคะ เพราะเขาบอกว่าการใช้นิ้วชี้นั้นมันไม่สุภาพจ้าไหว้และทำบุญเสร็จเขาก็เอากล้วยมาให้ทานเป็นประสาทนะคะ ก่อนกินบรันช์หรือกินเที่ยงก็กินกล้วยก่อนละกันค่ะ ต้องบอกว่าคนมุมไบเขาไม่ทำงานกันแล้วนะคะ
เขาไปรวมตัวกันที่จอปาตี้บีช
นี่คือเจ้าแมวจูดี้ค่ะ ที่บอสเนี่ยชอบเจอน้องตลอดเวลาบอสมานอนพักที่นี่ จูดี้จะเป็นแมวตัวดำที่หน้าขาว มีเศษเสี้ยวอยู่ตรงดั้งน้องอะนะคะ ก็เลยเรียกน้องว่าจูดี้ค่ะ และนี่คือโรงแรมที่บอสพักตลอดเวลามามุมไบก็คือ Abode Bombay สนิทกับ reception คนนี้มากค่ะ กานูหรือ ganesh รอบนี้ก็แวะมาทักทายเพราะว่าจองห้องพักไม่ทัน ส่วนซับโกนี่เป็นคาเฟ่ที่มีทั่วมุมไบโคซองอร่อยค่ะ นี่ ganesh นะคะ เลี้ยงชาเลยค่ะ รอบนี้สำหรับโรงแรมในมุมไบใต้นะคะบอสก็จะเลือกนอนที่ Abode ตลอดเลย แต่ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนี้ก็จะไปนอนที่ตัชมาฮาลพาเลสค่ะ นั่งคุยกันสักพักก็ลาจูดี้และลา ganesh ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อ รอบหน้าจะต้องมานอนพักแน่นอน และนี่ค่ะตลาดโคราบ้านะคะ ต้องบอกทุกคนว่ามีทุกอย่างให้คุณเลือกซื้อ ต่างหูสตรีอินเดียเริ่มต้นที่ราวๆไม่เกิน 70 บาท และที่บอสชอบนอนแถวนี้ก็เพราะว่าออกมาช้อปปิ้งง่าย กลางคืนดึกดื่นนะคะ เที่ยงคืนตีหนึ่งยังออกมากินเคบับเลย เพราะว่านี่เป็นย่านกินอยู่จริงๆของคน local และสำหรับ Leopold Cafe นะคะ คาเฟ่ในตำนาน ปีนี้อายุ 102 ปีแล้วค่ะ ทุกคนเห็นรอยร้าวนี่ไหมคะ ก็คือครั้งที่โดนก่อการร้ายนั่นแหละค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2008 รอยกระสุนก็ยังอยู่เลยนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วแต่ลืมถ่ายคลิปค่ะ ไปกันต่อ
เพิ่งกินอาหารเที่ยงกันเสร็จนะคะ ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องไปจิบกาแฟแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เตรียมตัวจะไปคเณศจตุรถีวันสุดท้าย แล้วก็จะได้ไปแห่นะคะ ไปแห่องค์ท่านด้วยกันลอยที่จอปัตตี้บีชเนาะข้างหลังนี้นะคะก็คือ โรงแรมตัชนะคะ ก็ อยากรู้ประวัติก็ไปดูหนังเรื่องเมเจอร์กันดูแล้วกัน <laughs> search ใน Netflix ได้นะคะในภาษาเตลูกูพระเอกคือดีเด้อ <laughs> โอเค วันนี้มุมไบก็อากาศโดยรวมนะคะ ตอนแรกคิดว่าวันนี้ฝนน่าจะตกตั้งแต่เช้ายันเที่ยงยันบ่าย แต่ตอนนี้ไม่มีฝนแดดมาเป็นระยะแต่ลมดีเนาะถนนหนทางค่อนข้างเงียบนะคะ ไม่คึกคักคืนเครงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยเขาได้พาพระพิฆเนศไปลอยน้ำแล้ว ไปลอยที่จอปตี้บีชแล้วนะคะ วันนี้เป็น holiday เนาะแต่ว่าร้านค้าต่างๆ ร้านอาหารเนี่ยเขาก็ถือว่าเขายังเปิดอยู่นะคะ เปิดให้บริการ เดี๋ยวประมาณ6โมงเย็นวันนี้นะคะ เขาจะทำการปิดถนนไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งวันพรุ่งนี้กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ แต่ว่าสถานที่ใหญ่ ๆ ต่างๆ พวกแบบบริษัทห้างร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะปิดโอเค ก็ เดี๋ยวเรา ไปจิบกาแฟยามบ่ายกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะ กินทั้งวันเลยค่ะอยู่มุมไบ แต่อาศัยเดินเยอะเอานะคะ ก็จะได้ไม่ตุย โอเค let's go guys.
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ Max Street Cafe นะคะ เวลามาร้านเนี้ยก็จะมาดูประกาศตรงนี้ค่ะ ว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถเข้าร่วมได้บ้าง อย่างอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม Heritage Walk ค่ะ คนละ 650 รูปี ซึ่งก็เป็นเหมือนทัวร์เล็กๆ ค่ะ ที่เราต่างชาติสามารถเข้าร่วมได้ ฝั่งตรงข้ามของร้านก็เป็นอาหารกลางวันของคนในพื้นที่อะนะคะ ก็ดูว่าอะไรน่ากินบ้างเผื่อวันหลังจะมาแจมจ้า
เป็นแบบ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ที่มุมไบก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่ดีๆ ที่น่าเข้าห้องน้ำสะอาดเยอะมาก ฉะนั้นไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ โดยเฉพาะมุมไบใต้หรือฝั่งโคลาบา และตรงนี้ค่ะก็เป็น Gateway of India นะคะ บอสจะเรียกตรงนี้ว่าลานดารานะคะ เพราะเขาจะมาถ่ายรูปกันทุกวัน
ตอนนี้คือเพื่อนเยอะมาก เรานอนนี่เนาะ
ส่วนข้างหลังนี้ก็เป็นโรงแรมตัชมาฮาปาเลสค่ะ มามุมไบครั้งแรกก็มานอนที่นี่ ช่วง low season ก็จะอยู่ที่ห้องพักราคาประมาณ 27,000 บาทค่ะ ส่วนตอน high season ขึ้นไปก็ประมาณ 30,000 up up ตอนนี้ก็เป็นเครือตัชเข้ามาบริหารแล้ว และนี่ค่ะร้านบาเดมียา เป็นร้านที่แบบพี่น้องไม่ค่อยถูกกัน ส่วนร้านบักดาลีอันนี้ยังไม่เคยลองสักทีเขาบอกว่าข้าวหมกยืนหนึ่งเด็ดสุดในย่าน โซนนี้ก็วิถีชีวิตดีค่ะ
Inside. ว้าว โอ้
ข้างในนี้นะคะเขามีอาหารแจกอยู่ค่ะทุกคน ซึ่งซุ้มพระพิฆเนศที่บอสมาเข้าก็เป็นของร้าน Go Cool Bar and Restaurant นี่แหละค่ะ
Thank you. รออาหารกันอย่างนี้
เจ้าของรวยจริงนะคะ แจกมาแล้ว 11 วัน ฝนตกมุมไบยามบ่าย บอสชอบมากค่ะ
นะใส่ง่ายเนาะใช่ฟองฟาง ใช่ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ มันใหญ่ไปค่ะพี่ถึง ตลอดเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้อยู่บ้านคนไทยท่านหนึ่ง ในมุมไบ นะคะ นี่นะคะ นี่อยู่กับพี่คนไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย นี่นะคะ พี่ๆคนไทยของเรานะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปคเณศจตุรถีกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปแห่แล้วเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกินอาหารไทยกันที่
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอคุณบอสอีก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ชุดดูแบบแขกไหมคะไม่
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แบบว่าไปคนเยอะเดี๋ยวจะร้อนแล้วประมาณนี้ดีกว่าสบาย แล้วพบกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ รถมารอรับแล้ว มุ่งหน้าสู่จอปตี้บีชคนอินเดียนี่นะบีบแตรก็ไม่ชอบหลบ หรือว่าเขาตั้งใจไม่หลบก็ไม่รู้นะคะ
กำลังไปคเณศจตุรถีนะคะทุกคนแล้วก็ อยู่บนรถตู้
พี่บอลค่ะคเนศอินสวนค่ะ ค่ะเขาสร้างองค์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีอะค่ะ อุ้ยพี่บอล <laughs> โอ้ย ขนลุกขนลุกขนลุก
โอ้โห พี่เมียเสื้อเขียว โอ้โห พี่บอล
และนี่พี่บอลคเนศอินสวนค่ะ พี่บอลเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นลูกรักขององค์พ่อด้วย
Hi. <laughs> เออโมลยา Namaste. Namaste, ma'am. Thank you. Thank you.
งานรับมอบดอกไม้ที่นี่เป็นอะไรที่แบบทำกันเป็นปกติค่ะ ดุจดั่งว่าเราเป็นดาราดังเนาะ ดูเขารุมถ่ายรูปสิคะ เลิศ บอกได้เลยนะคะทุกคนว่าบอสประทับใจงานคเณศจตุรถีที่มุมไบมาก ไม่มีที่ใดบนโลกเสมอเหมือนอีกแล้วค่ะ ผู้คนนับล้านหลั่งไหลเข้ามาเพราะความรัก
गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती सर्व भाविकांचे बृहन मुंबई
เป็นภาพที่แบบเหลือจะเชื่อจริง ๆ มันยิ่งกว่าความรักความศรัทธาที่เขามอบให้กับองค์พ่อนะคะ สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือความสุขค่ะทุกคน ท่านพราหมณ์ในวัดสิทธิวินายะเคยสอนบอสค่ะว่า ถ้าท่านเนี่ยอยากจะมาบูชาเคารพสักการะองค์พ่อเนี่ยแค่คุณหอบความสุขมาด้วย คุณก็สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาแล้ว และนี่ค่ะบังเอิญเดินมาเข้าห้องน้ำเจอสาวๆกำลังแต่งตัวอยู่ก็เลยไปขอดอกมะลิเขามา เขาก็คงเอ็นดูอีหมวยนี่ก็เลยทำผมให้ซะเลยค่ะ ทุกคนคะคนดีๆ มีทุกที่แหละค่ะบนโลก คนไม่น่ารักก็มีทุกที่เหมือนกันเนาะ ดูมิตรภาพที่เกิดขึ้นสิคะ เจอกันแค่เพียงเมื่อกี้ไม่กี่นาที เขาก็ทำกับเราขนาดนี้แล้วอ่ะ คนอินเดียเนี่ยน่ารักนะคะทุกคน ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกค่ะที่บอสจะหลงอินเดียขนาดนี้แล้วดูเขาทำผมให้ไม่ได้ทำแบบขอไปทีนะทำแบบจริงจังด้วย
สวยมากเลย
แถมถ่ายคลิปถ่ายรูปให้พร้อม
Thank you ธัญวัฒน์ธัญวัฒน์
เซลฟี่แบบดุจดังญาติที่รักไปหนึ่งกลุ่มค่ะ
Okay. And do you have our Instagram or something? Yes.
ขอไอจง IG กันไปเนาะทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันใน IG ค่ะ อยู่ในงานจนถึง 2-3 ทุ่มก็รีบกลับบ้านค่ะ เพราะเดี๋ยวจะออกไม่ได้ เพราะเวลา 2-3 ทุ่มเป็นเวลาที่พวกเขากำลังเริ่มมาค่ะ โชคดีอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ ทางกลับโรงแรมมีคณะแห่อีกหนึ่งคณะ ก็เลยหยุดดูซะเลย เพราะว่าสนุกสนานรื่นเริงสุดๆไปเลยค่ะ และโชคดีกลุ่มที่ 2 ก็คือพระพิฆเนศองค์นี้ก็คือพระพิฆเนศที่เรามาไหว้เมื่อเช้าที่หน้าบ้านเรานั่นแหละค่ะ องค์พ่อนะ สุดยอดจริง ๆ มามุมไบคือสัมผัสได้เลยว่าพระพิฆเนศท่านรักและเมตตาจริง ๆนะคะ หลังๆขออะไรก็ได้ง่ายค่ะ เลยแวะมาตลอดเลย ก่อนจะไปกินข้าวเย็นแล้วกลับไปนอนก็ขอเต้นกันสักหน่อยค่ะทุกคน เต้นเพราะความสนุกเฉยๆเลยค่ะทุกคน ให้อะดรีนาลีนในร่างกายมันหลั่งซะหน่อยเนาะก็ทำให้ได้เห็นค่ะว่าวัฒนธรรมของคนฮินดูเนี่ยเขารักพระพิฆเนศมาก รักที่แท้จริงก็ต้องรักแล้วมีความสุขด้วยนั่นเองค่ะ ก็เลยไม่แปลกใจเลย คงรักเรามากเหมือนกันรักไปรักมาก็เลยโยนสีใส่ดิฉันอย่างนี้จ้า เขาก็บอกว่าผงเนี่ยเป็นผงศักดิ์สิทธิ์นะยิ่งคุณเอามาป้ายตัวถูกโปรยใส่ตัวคุณก็จะยิ่ง success นะจ๊ะ ดูสิทำกับเราได้ เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะเอาเจิมเข้าไปอีกหนึ่ง เชื่อเถอะค่ะ บอสก็เป็นลูกรักพระพิฆเนศเหมือนกันอ่ะคืนนี้พอแค่นี้ก่อน ง่วงนอนและหิวข้าวและเดี๋ยวไปก่อนนะคะ และนี่ก็คือสภาพก่อนเข้าห้องค่ะ ก็ต้องขอจบคลิป vlog วันแรกของการมาคเณศจตุรถีนะคะ ดูสภาพสิ
นมัสเตตื่นแล้ว หัวโตจมูกโตแล้วก็ตาโตตาตุย ตุยตุย
เชื่อยังคะสภาพไม่ไหวจริงๆ มาต่อกัน Vlog Day 2 นะจ๊ะ